น่าจะต้องใส่โค้ดอะ
แล้ว player ทำไมมีแค่เนี้ย เดี๋ยวไอเป็น10บวกเอาเนี่ย10บวกได้25บวกไม่เด้งมัน bug มั้ง เอาด่านในตำนานเดียวาที่ทำให้ช็อตพี่ดัง ระดับ hard
อ๋อ
ของนี่
R5
เอา
ให้เพิ่มให้เพิ่มอะไรบ้าง
เพิ่มทุกอย่างที่น่าจะมีตังพี่น้อย
แต่ของไม่เยอะนะ ตังค์ผมเหลือเท่าไหร่วะร้านค้า
ตังพี่เหลือ 900 เอง981
อ่าทุกคนไม่ใช่ พี่เหลือสอง <laughs> ผมเหลือ200
เอาอะไรไป
ผมเหลือ200
crucifix บวกไปก่อน video camera
งั้น
sanity soda strong flashlight ของใครของมันเลย strong flashlight เอาทุกอย่างไปเลย
สอง flashlight มันหาแบบ ไฟฉายแข็งแรง
เอาละนี่คือการกลับมาเล่น
ของวิญญาณ
Specter ในรอบ2ปี โดยที่ไม่มี TGLA เพราะมันอาบน้ำ2ชั่วโมง อุ้ยเน็ต พี่เข้ามาละ strong flashlight bright flashlight เอ้า
มันจะน่า
อันไหนวะ F
กลัวขนาดไหนกันวะ คือ ไอ้ไฟฉายแดงอะไอ้ที่เป็นซอง
ไฟฉายแดงอะไรนัดมันไม่มีอะไรสีแดงเลย
แข็งแรง
ภาพมันสวยขึ้นด้วยอะเนี่ยเอาจริง
<laughs> ว่ามันไม่
มันไม่เหลี่ยมโง่ๆแล้วอะแพทโอ้โหอัปเดตมาไกลอะ
นี่ นี่ได้ละ
พี่เอาขาตั้งกล้อง
ทำไมไฟฉายนี้มันก็ อ่า โหลโหล
โอเคได้ยินละ
โหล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 ดไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวพี่ไปสำรวจห้องบ้านก่อนนะ
เอาอะไรไปดี
อย่าลืมนะนัดกดมีไฟฉายในตัวแล้วถือมืออื่นกดตัวทีในการเปิดไฟฉายนะ เอาแล้วปุ่มชิปนี่ไม่สปินเลยมันหลอก
อ่า
เปิดมาคือไฟดับทั่วบ้าน
อ๋อมันกดสปินกดครั้งเดียวพอ มันไม่ใช่กดแชร์
พี่เจอห้องผีแล้วพี่เจอห้องผีแล้ว
อ่าห้องไหน
ห้
เออไฟแตก
องอะไรวะห้องกินข้าวนะ
อ๋อห้องครัวเอ้ยห้องทานอาหาร
ใช่พี่วาง EMF ไปก่อนเดี๋ยวพี่ขาตั้งกล้องก่อน อ้าวกูตายอีกแล้ว
อ้าว
โอ้ย นะ พี่เพิ่งเข้าบ้านพี่กำลังจะตาย
อ้าวโทษที
เออ พี่ตายไปแล้ว
ว้าว
อะไรวะโหมด hard มันรีบเหรอ
แป๊บนึงนะคือประเด็นคือผมกลัวเข้าไปแล้วบางครั้งเดี๋ยวเขาเซ็ต
เซตก่อนก็ได้
ของไม่โหลด
แล้วมันกดวิ่งไม่ติด
เออ
โอ้โห เสียของฟรีอีกแล้ว
มัน นะ
นั่นไงไฟดับ
วิ่งตรงนี้มันผีจะผ่านหน้า
ยัง นัดได้เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ด้านหลังด้านหลังเดินตรงมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆมันจะมีห้องไฟตรงนี้ คันเอาอยู่ตรงนี้นะเออตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆพี่เป็นผีพี่เห็นทุกอย่างนะ คันเอาอยู่ตรงนี้เออตรงหน้านั้นแหละ เชเปิดได้ละ
ปึ๊บ
ลองเช็คไฟดู
เออค้างค้างค้าง
บัตรจะบองกิงเบบี้ กดเปิด ปึ๊บฮ่านี่ไฟติดแล้ว
เออ
ซิวกับผีตัวนี้ชอบเล่นในความมืดนะเพราะมันดับไฟบ่อยพอพี่มันดับไฟพี่ปุ๊บพี่ตายเลย
ไหนวะ
เนี่ยมันเพ้นรูปด้วย ปกติจริงๆแล้วมันเป็นสีแดงหรือว่าโลกวิญญาณมันตาบอดสีวะ ทีแน่พี่ไดยินเสียงน้ำนัดไปเก็บน้ำด้วยได้ไหม
ใครกระทึบ อืมน้ำอยู่แถวนั้นแหละอันนี้ไง
มีโหวตคลิกด้วยเกมเชื่อดิ
อ้าวไม่มี
น่าจะด้านบนวะเดี๋ยวพี่ไปดู quest ก่อน ในคนในรถ พี่ไม่รู้เลยนะมาจุกผียังไงเพราะว่านักจุกผีเขาไม่มาเนี่ยไฟ Dirty Water ghost ชื่อว่าเอมิลี่โจน หลักฐานอันแรก
เอมิลี่โจบ้ามา
เรายังไม่รู้เลยอันหลักฐานไม่รู้สักหลักฐาน <laughs> เออ เออแล้วนัดโซโล่ด้วยไง หนังสือไปวางก่อนไหมอันดับแรกตอนนี้เราจะหาหลักฐานหนังสือก่อนนัดเสียงมัน auto shut up อะ
โอ้ โหมันฟีดมันฟีดฟีด
เสียงมัน auto shut up
ฟีด ฟีดฟีด มันอุณหภูมิลง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยผี
อ่ะ
report ของได้ด้วยนะพี่ report น้ำแล้วไม่ต้อง
อ่ะ
พี่ report น้ำสกปรกให้ละผีทำหน้าที่แล้ว
<laughs> ผีที่นี่ตัว
โอเคตอนนี้คือเหลือแค่ quest สุดท้ายคือหาประเภทผีนัดออกมาเอาของก่อนก็ได้ นัดไปเอาของในรถก่อน
มันหันปะ
ยังถ้ามันหันเพลงมันเพลงจะดังนัด เฮ้ยพี่เห็นผี มีผีประเภทใหม่ด้วยเฮ้ยมีผีประเภทใหม่ด้วยวะเพิ่งเห็นไอ
รอแป๊บ
บูเกน อัพเยอร์เลย
ทำไมผมเห็นไฟฉายนี่ข้อหักวะ
นัดมีแท็บเล็ตตรงนี้นะตรงใกล้ๆไฟฉาย
เจ็บ
ตรงนั้นแหละ
ปุ๊บปุ๊บ
นัดเปิดดูดิมี
ปุ๊บ
ghost orb ไหมพี่วางกล้องมาอันหนึ่ง มันดูอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิด <laughs> นะ
ปกติใช้แว่นตา
เออวะใช้เล่นแว่นตาด้วยวะ <laughs> จำไม่ได้
นี่มันแค่ งั้นก็เอาแว่นตาไปดูเลย
ไปวางหนังสือของก็เอาแว่นตานัดไปไปไปหรือพี่เดินนำเลยผีวิ่งไม่ได้ด้วยโคตรแย่เลย แล้วเมื่อกี้จุกผีไม่ได้ผีวิ่งโคตรเร็วเลยหรือพี่วิ่งช้าเองวะ
อืม ไม่ต้องดูที่การเคลื่อนไหวมืออะ
เฮ้ยเก็บ โทรศัพท์
ใครโทรมาใครโทรมาครับ
กดรับ ดิพี่กดรับให้แล้ว จำได้ว่า Ghost Orb เกมนี้มันอ้าว
เออค้างอีกแล้ว
moonwalk เลย เฮ้ยมีควันออกจากปากเป็นไอ้นี่บา freezing ปะ
ใช่ผีตัวเย็น
นัดมันมาแล้วนัดมันมาแล้วเพลงดัง
ตัวนี้ตัวเย็น งั้นเดี๋ยวผมเอารอบรอบโต๊ะเนี้ยได้ไหวอยู่
พี่ไปหามันให้แป๊บนึง
อันนี้มา
ไหนเอาไหนมันเอ้ยมันเร็วมากเลยอะนัดมันเร็วมากเลย นัดมัน นั่นไง
น่า
โคตรเร็วเลย
น่าจะเป็นเรเวแนน หรือว่ามันเป็นอะไรวะ
มันมี
เรเวแนนอ่ะใช่
demon มันมี freezing ไงไปก็ Banshee Phantom Yurei Demon อ้าวหลุดเลยสุดคือ demon ใช่ไหม อัพเยอร์
อัพเยอะเลย
<laughs> มันไป hard เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปด่านนี้ก่อน medium ด่านนี้ก่อนมา เช็ควิดีโอก่อน
ทำไมเลขมันเป็นงี้วะ <laughs> ทำไมเลขมันเรียงวะ
<laughs> 4 3 2 5 6 7 อันนี้เป็นบ้านที่ใหญ่กว่าเดิม
Luxury Home
เดี๋ยวต้องรอนัดโหลดฉากก่อนอันดับแรกเดี๋ยว โหโหลดนานด้วยรอบนี้ ชึบมาละ เก็บ กุญแจอันนี้รีโมทแอร์เรียบร้อยรอนัดเข้าเกม ตอนนี้ชื่อเจสสิก้า
เอาละ
ดาวิส ใช่ไหม
ซิก้าเดวิส
อันนี้ quest ก็คือหาหลักฐานเพิ่มเติมเก็บน้ำสกปรกแล้วก็ค่าความฉลาดต่ำกว่า10อีกแล้ว พร้อมท็อปนัดเอากางเขนมาด้วย
งั้น
โอเคเดี๋ยวพี่
อืม
เข้าบ้านเลย
ตอนนี้ก็เอา
แม้
งั้นเดี๋ยวกด
โอเค รอบนี้เรากลับมาเล่นภาพสวยกว่าเดิมเพราะว่าความแรงขึ้น <laughs> ความน่ากลัวเท่าเดิมเลย
เดินคอมผมสเปกเตอร์ครับ
ความน่ากลัวเท่าเดิมเลยอ่ะ
อืม
โอ้ห้องในตำนานนี่หว่า แล้วจำสักไม่เจอแล้วห้องกินข้าวอีกแล้ว สามเลยเหรอ
นะครับ
ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปเอาของเพิ่มเติมก่อน มาเซตฉากก่อน
วางกางเขนได้ไหมหรือว่าค่อยค่อยวางทีหลัง
เดี๋ยวค่อยวางไปเซ
งั้นเดี๋ยววางทีหลัง
ตฉากเสร็จก่อน
อ๋อ กดชิปค้างเพื่อวิ่งโอเคได้ละ
ว้าวพี่
ทำไมบางช็อตมันกด มันไม่กดชิปอ่ะ
มันต้องกดทิปค้างอ่ะพี่จำได้อยู่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันช้าเหมือน patch กว่า patch เก่าอ่ะความรู้สึก แล้วกล้องมันมีไปทำอะไรกล้องมัน
งั้นผมวิ่งสิงเข้าประตูบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่สงสัยว่ากล้องทำอะไรได้
เอาไว้ดู
มันมองเห็นกดออฟได้ไหมเดี๋ยวพี่ดูก่อน ดูเฉยๆโอเคไม่มีอะไรแค่กันตายนี่หว่า เอานัดโดกองพี่ไปแล้วอะ
ก็ <laughs> โดแวนไป
นัดมีมือเหลือไหมเอากล้องมาด้วย
ไม่มีละมันแม้แขนยังอยู่เลย
โอเค จะเอากล้องไปตั้งเพื่อดูพวกหลักฐานด้านนอก ไป ถ้าเกิดเพลงดังนะนัดวางกางเขนเลยนะ
ไปเข้า
เกมนี้ถ้าเกิดมันตัดเสียงเพลงตอนไล่ออกมันจะน่ากลัวน่าลุ้นกว่านี้ ว่าผีมันไล่ตอนไหนอันนี้อุณหภูมิไม่ติดลบ
อืม
แต่มันเคาะกระจกนัดโอ้นี่ไงเจอแล้วรอยนิ้วมืออันเบอร์เริ่มเลย
ใช่ เบอร์เริ่มเลยรายงานผีแรกนิ้วมือโอ้โหรีเวนเลย เรเวนแนนเลย
เดี๋ยวพี่คุยกับผีก่อนนะอันดับแรก hear you เอาพิมพ์
แป๊บนึงคอมค้างอยู่
เอาพิมพ์ <laughs> ผีอะไรนี่ตายเลยนะ
แป๊บนึง
โอ้ย are you here มันปิดประตูใส่เลย
มาผมเธอไม่ข้างเคนพร้อมอ่ะ เดี๋ยว
Can you
เปิดดูออฟกัน
give us
Feel my heart
a sign ว่า Can you feel my heart นัดวาง
ให้มันไส้เลย
กางเขนเลยก็ได้มันเปลือง เผื่อมันเกิดหน้าพี่ทำไงพี่ตายนะ นี่
อืม
เยซ
งั้นก็
ู
งั้นก็ งั้นก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เปิดนี่รอ
เอาเชียไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเปิดอังกฤษกัน
มองพื้นกลัวจำสแก
อืม
โอเคพี่เปิดไฟเสร็จแล้ว ม
โอ้โหลายนิ้วมือสองที่เลย
องพื้นมองพื้นกันจำสแก มันเสียสมาธิจำสแก ตอนนี้กำลังแอคโปรอยู่อย่าเพิ่งทำให้ขวัญเสีย เป็นเด็กเปล่า โอ้ยยนหน้าพี่เลยนัด เห็นปะ
ว้าว นั่น
เฮ้ยกางเขนไปแล้ว
นั่นมันไททัน
อ้าวติดประตู
ไป
มันไม่ตอบ
<laughs> เดินหลังประตูเลย
อ้าว เอาไปไต่ประตูเลย โอเคนะเดี๋ยวพี่ เปิดประตูไปเอากล้องมาตั้งก่อนแล้วก็จะดูหลักฐาน เห็นเป็นผีตัวสูง spirit box ยังไม่ตอบเดี๋ยวถือไปด้วย เหลืออะไรเล่นได้บ้างโอเคก็เหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยววางกล้องไว้บนรถก่อนตอนนี้เอาวางกล้องก่อน ไปวางไอ้นี่ไปบนรถโอเคแล้วก็เอากล้องไปตั้งนะ
เอ๊ะ
หลักฐานยังไม่ได้สักอันเลย
งั้นเดี๋ยวผมเอา งั้นเดี๋ยวเอานี่ไปแล้วกัน
ที่จริงพี่ก็ต้องไม่คุยกับผีนะแต่ว่า
ตรงนี้
คุยนานไม่ได้เดี๋ยวตาย <laughs> นัดโซโล่นี่ไม่ไหวนะเนี่ย
ระวังนี้
โอ้เพิ่งเข้ามาเองครับ
เออเออเออ มาจุกตรงเนี้ยแหละจุกตัวเนี้ยเลย
ตรงไหนนัดมาทางไหน
ไม่รู้อะกำลังมองอยู่ตอนนี้ผมอยู่ตรงโต๊ะ
โอ้มันอยู่นี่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 
กดออฟกดออฟกดออฟ มันเดินมาแล้วมันกำลัง มันมาเอาผม
อัศวินโต๊ะกลม
ตายแน่แน่ตายแน่เอาค้างเอาค้างเลย
อัศวินโต๊ะกลม
ค้างเลย
พี่จุก จุกขึ้นชั้นสองแล้ว โปรโตไกด์เอาเหลือตัวเดียวงั้นไปเลย
โอเค เอาคนหนึ่งคนหนึ่งเอา
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
มีออฟ <laughs> เอาแล้วผมก็ตายเลย
ฝกลับบ้าน ตอบยังโปรโตไกด์
ต่อ
เช กดออฟจริงหรือเปล่า
เราค้างถูกช่วงเนี้ยค้างตรง ค้างตรงไหนไม่ค้างค้างตรงไอเนี่ย
เฮ้ย
ค้างตรง จูผีอยู่อะ
พี่แบบหันซ้ายหันขวามองอยู่มาทางไหนวะ ไอ้ผีที่พี่ตายเลยตอนแบบแมตช์แรกๆเลยเป็นตัวอะไรวะทำไมพี่ตายได้วะ พี่กดชิปแล้วมันไม่วิ่ง ไป speedrun ละ ลักชูรี่เฮา
น่าจะเร็วกว่านั้นปะเพราะมันวิ่งเร็ว มาก เลย
ไม่รู้อะถ้าเราตอบถูกมั้งไม่รู้ตอนนั้นจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูคลิปเอาเลยก็รู้ โอ้ห้องเดิมไหมนัดไปกินข้าว
เออ
โอเค
ไปเตรียมสัมเตรียม เตรียมปลาทู
นัดมาเซ็ตของเลยพี่จะออกนอกบ้านไปเอาของมาเพิ่ม
พี่
วางโอ้
แล้วโกเซ
พี่เห็นบางอย่าง
โกเซ วางเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราถ้าเกิดมันยังไม่ไล่ก็ไม่ต้องรีบวางก็ได้กางเขนอะ
อืมแต่ว่าไล่ตอนไหนไล่ตอนออกแล้ว
คือกางเขนอะจำวิธีใช้ได้แล้วนัดไปไหน ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ประชิดตัวหรือมันจุกไม่ทันหรือมันวิ่งเร็วจริงๆค่อยวาง เราใช้ตอนจุกดีกว่ากางเขนอะรู้สึกว่ามันเสียดายกางเขนละ เดี๋ยวสักพักเข้าบ้านไปเดี๋ยวก็มาละ มาคนมีกางเขน รอบสองตลอดเลยตอนเข้าบ้าน
อืม
ฮัลโหลเอานัดวาร์ปไปรอบนี้ไม่ moonwalk
อืมวาร์ปเลย
ยัง
เอ้ยผีติด
ลบติดลบติดลบติดลบ
ผีที่น่ะ
ติดลบ
อืม
มันดับไฟด้วย
อืม
มี Banshee Phantom Yurei Demon เออใช่มันคือ Upper EMF 5ด้วย Banshee Phantom Upper Up เยอร์
เอา ให้
มันเคาะกระจก ยังไม่เห็นรอยนิ้วมือช่างมัน
เคาะ
เดี๋ยวพี่ไปเปิดไฟก่อน
เคาะทำไม อ้าวไฟติดแล้วนี่
เอา เอามันเปิดไฟให้เหรอเอา <laughs> มันเปิดไฟให้เหรอใจดีจัง ตัง
ถ้าเป็นไลติ้ง
นัด วางเฮ้ย ทางห้องอย่างนี้
มาดิ
ห้องนี้จุกไม่ได้นัดห้องนี้จุกไม่ได้ นัดเห็นกดออฟบ้างไหม
ถ้าเป็นฟิ ไม่เห็น
freezing มี freezing มี EMF 5
เดี๋ยวลองขึ้นใหม่
เรา จำได้พี่ตายอัพเยอร์ตาแรกอะ Where are you now <laughs> Where are you now ตื้อตื้อตื้อ
เอา ก็
อ๋อนี่ไงไม่ต้องถามละ
เอ้ยขยะค้างดิ
ทางไหนวะ tactical กูจะรีบวิ่ง
มาดูฝั่งนี้ฮะ
พี่ดูฝั่งประตูพี่
น่าจะมาฝั่งประตูปะ
เหรอ
อ๋ออ๋อมันมาฝั่งผมมาฝั่งผม
เดี๋ยวก็รู้ทะลุกำแพงได้ไหม ด้านหลังนัดโอเคใช่จริงด้วย ขึ้นชั้นสอง
งั้นเดี๋ยวผมฉีก
มันเอาใครวะ เชี่ยแล้วเอามันเอานัดมันเอานัด
เออ
ตายไหม
โอเคเราไม่เราไม่ตายไม่ตาย
โอเคไปออกบ้านก่อน
เปิดไฟด้วยเปิดไฟ
เอานัดเปิดไฟเลยก็ได้นัดอยู่ใกล้อะ
เปิดไฟด้วย อยู่ไหนวะ
ห้องใกล้ๆห้องน้ำอะ มันตัดอีกรอบ เปิดยัง
ไอ้ยยังไม่เปิดนี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคไปออกมาก่อนออกมาก่อน
อย่าเพิ่งหันนะ ดูนอนอาหัน
ถามไม่กี่คำถามมันก็เอาแล้วโกรธโคตรง่ายเลย Phantom หา orb ใช่ไหมไปตายแล้วตายแล้วคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปอะ นัดไม่มีของอยู่แล้วนี่ นัดไม่ได้เสียอะไร Spirit Box ก็อัพเยอร์อัพเยอร์มันยิ่งเร็วมันยิ่งมีคนตายยิ่งเร็ว
อ้าว มันเป็นตัวหน้าบ้านเฉย
แต่พี่คิดว่ามันน่าจะ Phantom หรือเปล่าโอ้ย
อ้าว
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยมานัดไปดูตรงนู้น ทางไหน
ดูอยู่ มาแล้ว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 ไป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 
จุกสุดเดิมจุกสุดเดิม
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งชั้นหนึ่งคนหนึ่งชั้นสอง
ไม่ใช่ดักหน้านะอย่านะ โอเค แสดงมันเล็งนัดไปเนี่ย โอเคมาเอานัดมาเอานัดมาเอานัด
โอ้ยผิดประตู
โอ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมาย
เอา
พี่ไม่รู้สูตรจุกชั้นสอง
เอา
อ้าวพี่ตายแล้วเอ้าเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังมีชีวิต
เขายังไม่ตาย เขายังไม่ตาย
หันมามองแล้วแบบอุ้ย
เขากลับมา
หันมามองแล้วแบบมันไล่หลังมาแล้วเกือบแล้ว อีกนิดนึงคือตายแล้วอ่ะไปไปอีกนิดนึงอ่ะ
เขากลับ เขากลับมาแล้ว
แล้วคือทางตันด้วยนะ แล้วคือทางตันด้วยนะประเด็น เกือบตายแล้วไง
คือฉันเหมือนกันคือฉันเมื่อกี้คือถ้าไม่อยู่ก็ตาย
โหเจ้าค่าความฉลาด
เอ๊ะ โหข้อ โหข้อไปมันจะหายไป10%
น่าจะ Phantom วะ Hunt one prey at the time It dangerous ghost it will hunt one prey at one อะไรวะ ล่าเหยื่อตัวเดียวแต่มันไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวเดียวนะมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะ มันเปลี่ยนเป้าหมายโชว์แล้วไม่น่าใช่บัญชีป่ะเพราะมันตอนแรกมันไล่นัดอยู่แล้วพี่หันไปมองมันอะ orb เจอบ้างไหมเมื่อกี้
ไม่เจอ
orb มันหายากมากเลย orb บางทีมันนี่เนี่ยมันทะลุขึ้นด้านบนได้ด้วย
มาไปอีกสักรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
แล้วก็
ถ้าไม่เจอก็ตอบ ถ้าไม่เจอก็ตอบอัพเยอะละ สามรอบละ
เราส่งตัวแทนไปตายคนหนึ่งได้ไหมเนี่ย เสียได้ของตังค์เสียเยอะนะกางเขนก็ไม่พี่ก็ซื้อมา
อะไรผีตัวนี้อย่างนั้นมันคือมันไม่ค่อยเร็วไงก็เดี๋ยวจุกชั้นหนึ่ง
นัดจุกได้ไงเดี๋ยวพี่รอในรถก็ได้พี่นัดไปหา spirit box ไอ้นัดไปหา
เออ
ghost orb ก่อน spirit box ก็คือ นัดเอา spirit box ไปดิ <laughs> นัดตายก็ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนัดไม่ได้เอาของออกไม่ได้ออกของช่วย <laughs> เอาไป ไปคนล่าท้าผี รายการล่าท้าผี
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามคำถามได้เลยแหวะอายุจบแค่นั้นแหละโดนผีหันขำฟอร์ม ใส่เครื่องหมายอะไรด้วยนี่จบ
อาจจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยหรือเปล่า พิมพ์ใหญ่ด้วยไอ้ตัวแรก
อ้าววินโดว์ขอบคุณสำหรับคำตอบครับวินโดว์เออไปแล้ว
ตัวครับน้องน้องได้คำตอบแล้วน้องออกมาเลยครับ
อย่าหันนะ Do not hunt
โอเคสรุป คือ
Do you hunt defense
อัพเยอะอย่างเดียวอะเป็นไงล่ะ
ครับเยอะจริงแหละ เดี๋ยวแบบ
เพราะ
ฮูฮู
ว่าค่าสติเกมเนี้ยมันยิ่งหมดยิ่งความยากเยอะยิ่งลดเร็วไง
ฮูฮูยูอะไรนะ
Who you hunt this bread
ฮูยูหรือฮู มันชอบสับสนระหว่างฮูฮูดูฮูยูฮูวูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่น้ำสกปรกไม่เป็นไร น่าจะได้เงินประมาณ3
ไม่เป็นไร
quest พอไม่เป็นไรหรอก
เยอะ ได้เงินเยอะอยู่เพราะว่าเรานี้ไม่ตาย
อัพเยอะเย่53 บาท นี่โหมด hard ใช่ไหมได้เงินน้อยกว่าเดิมวะ